วันนี้เราอยู่ไหนครับ วันนี้เราอยู่ไหน วันนี้เราอยู่สนามบางกอกอีลีน่านะจ๊ะ ดูดู ฮัลโหลทนทง ร้อนไหมร้อนไหม ร้อนสิหาเอ้ยร้อน
รอรอรอ
ร้อนไหมครับ ร้อนไหม
รอ
ร้อนใช่ไหม
ရဦးကွာ
อืม
อ่า
ไปดูบรรยากาศสนาม โอ้โห ทน วู้ อ่า ไปดูกันเลย โอ้ตกบันได สนามบางกอกอีลีน่า จ้ะใช่ไหมทน ใช่สนามบางกอกอีลีน่าไหม ใช่นะ นี่ครับประกอบ โค้งเสาทัดให้เขาครับ ฮัลโหลร้อนไหมครับ เสื้อแดงร้อนไหม โอ้ยไม่ร้อนเลยนะเช็ดเหงื่อ น่าใครมาไหนนะ โชเฟอร์ครับไม่มีทางอะไรครับขับแต่รถกับนอนครับโชเฟอร์เรา <laughs> ใช่ไหมพี่มิว ใช่ไหมครับ ไม่ร้อนเลยนะเหงื่อตกเลยไม่ร้อนเลย